สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันศุกร์ที่10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนสมุทรเฮานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมก็จะพาให้เบิ่งก่อนนะคะ ว่าเลขของเซียนเขาจังใดแน่นะคะสำหรับงวดวันพุธที่ผ่านมานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาของเซียนสมุทรสาครเฮานะคะ แตกรัวๆแต่สายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชม และก็ที่เขาจังๆนะคะ คือลาว VIP นะคะ เลข52ของเพิ่นก็มาจังๆนะคะ สำหรับงวดวันศุกร์นี้นะคะเฮาก็มาลุ้นกัน ว่าเลขของเซียนเฮา จะมาตรงๆตั้งแต่น้อยไปจนฮอด ลาวพัฒนาลาว VIP บ่เนาะค่ะสำหรับงวดวันศุกร์นี้ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้เลิกดีอีกแล้วนะคะเซียนมีนัดลงหวยรายวัน ให้ FC แฟนช่องเราได้พิจารณาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งกันเลยนะคะเซียน
ครับ วิ่ง0
ค่ะ
1 1
วิ่ง 0 1ค่ะ
4
4ค่ะ
6
แล้วก็6ค่ะ
ครับ จับคู่ก็มี10
ค่ะ มี10ค่ะ
13
13ค่ะ
16
16ค่ะ
18
แล้วก็มี18ค่ะ
แล้วก็40
ค่ะ แล้วก็40ค่ะ
42
42ค่ะ
45
45ค่ะ
46
46ค่ะ
แล้วก็49
49ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
642
3ตัว 642ค่ะ
351
351ค่ะ
104
แล้วก็104ค่ะ
318
318ค่ะ
ครับมีสี่ชุดสี่ขา
ค่ะ เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เรานะคะเซียน สำหรับงวดวันศุกร์นี้เซียนจัดให้9ชุด9หางสำหรับเลข2ตัวถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะ มี10 13 16
ครับ
18 40 42 45 46แล้วก็49ครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลข3ตัวที่เซียนจัดให้ก็4ชุด4หางเน้นๆเหมือนเดิมนะคะ คือ 642 351 104แล้วก็318ครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะ งวดนี้มีตัวเน้นให้ FC เราไหมคะ
เน้นให้04
40นะคะเซียน
540
40ค่ะ
46
แล้วก็46ค่ะ
แล้วก็16
แล้วก็16ค่ะ
ครับ
3ชุด3หางนะคะเซียน ค่ะ เลข3ตัวมีตัวเน้นไหมคะ
สามตัวเน้น642
เน้นไปที่642ค่ะ
104
แล้วก็104ค่ะเซียน
ครับ
2ชุด2หางนะคะ
ครับ
ค่ะ งวดวันศุกร์นี้ก็เป็นศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็ขอให้เลขรายวันเราแตกปังๆรัวๆยกช่องนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเราค่ะ ก็ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียน
ครับ ขอให้ FC ของพ่อแพรพารวย มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนสำหรับงวดสุดสัปดาห์นี้ ก็ขอให้เลขของเซียนแตกปังๆรัวๆ ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียน ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนสมุทรสาครเฮานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะท่านผู้ชมเล่นได้ทุกเล่าทุกห้าน้อยในสูตรเดียวกันนะคะ ที่เซียนจัดให้รอบนี้ก็น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะคะ มีเก้าชุดเก้าหางเนาะคะสำหรับเลข2โตเนาะคะท่านผู้ชม มี10 13 16 18นะคะ40 42 45 46แล้วก็49นะคะ เลข2ตัวที่เซียนเน้นให้นะคะ3ชุด3หางคือ40 16แล้วก็46นะคะ สำหรับเลข3ตัวเซียนกระจัดให้เน้นๆคือเก่านะคะ มี4ชุด4หางนะคะ คือ642 351 104แล้วก็381นะคะเซียนเน้นให้2ชุด2หางนะคะคือ642แล้วก็104นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนนะคะ ก็หยิบไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวที่ทั้งช่องได้ทำเสนอก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายนะคะทั้งช่องเฮาก็ขออวยพรนะคะให้ FC แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆกันสุขูสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ